เฝ้ามองตั้งแต่เขาวางไข่คิดว่าเขามีลูกแค่ตัวเดียว แม่นกกางเขนเขามาขู่เรานะเนี่ยเขาพุ่งใส่เรา
เข้าใจว่ามีแค่ตัวเดียว แต่ดูดิเขามีสองตัว สองพี่น้องเห็นไหมเนี่ย เออ อุ้ยเขาเอาอาหารมาป้อนลูกเขาเห็นไหมเนี่ย อุ้ย <laughs> เกือบละ เออเกือบ เขาห่วงลูกเขา โหจะเกือบตีหัวฉันแล้วคุณแม่ เดี๋ยวแล้วนะอย่านะ โอ้ยเราไม่ทำอะไรเธอหรอก ดุนั่นน่ะ ดูดิเขามีลูกสองตัว โห คิดว่ามีแค่ตัวเดียวอ่ะเห็นไหมดูสิน่ารักจ้ะ แม่เขาห่วงมากเลยตัวนี้นึง นกกางเขนแม่เขาดุมากจะมายุมหัวเราแล้วเมื่อกี้
ตัวเล็กๆน่ารักมากๆเลยสองพี่น้อง